สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาเนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ปักษ์หลังของเดือนสิงหาคมนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี หกห้า นะ เป็นคิวของลัคนาราศีมังกรนะคะ การแบ่งวันที่แบ่งได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตก วันนี้เมย์อาจจะเสียงแหบนะคะ เพราะว่าไม่สบายนะคะ แล้วก็การอ่านในวันนี้อาจจะไม่ยาวมากนะคะ ต้องเซฟเสียงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดพลังงานไพ่ tarot นะคะ แบ่งเป็นตัวตนของคุณมังกร แล้วก็คนที่คุณคิดถึงนะคะสามใบข้างบนนี้นะคะ เป็นตัวตนของชาวมังกร สามใบข้างล่างนะคะ ตัวตนของชาวสองนะ หรือว่าคนที่คุณมังกรคบหาอยู่ด้วยนะคะ ท้ายสำรับมี The Temperance นะคะที่ขึ้นมากับหัว อาจจะต้องมีการปรับตัวนะคะ ในช่วงของปักหลังนี้นะ ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้ลงตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็มีความตั้งใจนะคะ ทั้งสองฝ่ายที่จะปรับตัวเข้าหากัน พยายามจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมี balance มากขึ้นนะคะ ตัวคุณเนี่ยได้ไพ่ The Lover ขึ้นมากับหัว มีราชินีถือดาบกับหัว แล้วก็มีคิงถือคทากับหัว หน้าไพ่ไม่ค่อยดีนะ แสดงถึงการไม่สามารถควบคุมสถานการณ์รอบๆตัวได้นะคะ มีเรื่องต้องตัดสินใจด้วยนะคะ ที่สำคัญในชีวิต แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะลังเลใจอยู่ ยังไม่ได้มีความชัดเจนเลย แต่ว่าเหมือนกับมันรอเวลาไม่ได้ค่ะ มีเรื่องบางเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องตัดสินใจแล้ว ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับความสัมพันธ์หรือไม่ก็ได้ แต่เมื่อตัดสินใจเรื่องนี้แล้วเนี่ยกระทบต่อความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนด้วย ไม่ว่าจะเป็นไพ่คทาหรือว่าไพ่ดาบเนี่ยมันหมายถึงอารมณ์ เราขึ้นมากับหัวมันก็หมายถึงอารมณ์ที่ร้อนนะคะ อารมณ์ที่ไม่คงที่ไม่มั่นคงอะไรแบบนี้นะคะ เห็นหน้าไพ่ล่วงหน้าแบบนี้แล้วเนี่ยต้องนับหนึ่งถึงสิบนะคะ ไม่ว่าเจอกับปัญหาอะไรก็ตาม แล้วก็มีโอกาสที่จะยังมีความขัดแย้งกับคู่รักของตัวเองได้นะคะ The Lover ที่ขึ้นมากับหัวเนี่ย หมายถึงความเป็นคู่กันเนี่ยเกิดการแตกความสามัคคีนะคะ ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเราได้หรือว่าสถานการณ์เกี่ยวเนื่องกับความรักได้นะ ต้องระวังนะคะ ที่มาดูฝ่ายเขาบ้างนะ เขาได้ Magician กับหัวนะคะ มีเด็กถือถ้วยแล้วก็มีไพ่เจ็ดดาบนะคะ ขึ้นมากับหัว แฟนคุณเนี่ยเมย์มองว่าที่ผ่านมาในอดีตอาจจะเคยมีเรื่องที่ปิดบังนะคะ หรือว่าเป็นความลับอะไรต่างๆของเขา หรือว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคในชีวิตนะคะ เกิดขึ้น แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำพฤติกรรมในแง่ลบแบบนั้นแล้วนะคะ หรือว่าอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขไปได้นะ เป็นเรื่องในอดีตนะคะ ตอนนี้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าตัวเองต้องการอะไรนะ เพียงแต่ว่าการลงมือทำมันอาจจะยังไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ Magician ยังขึ้นมากับหัว แปลว่าปาฏิหาริย์เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ แต่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดนะคะ อาจจะต้องรอเวลานิดนึง แต่อย่างน้อยเนี่ยตัวเขารู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตเขา หรือว่าต้องการอะไรในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ ถือว่าเป็นหน้าไพ่ที่ดีนะคะสำหรับแฟน เอ่อ แจ้งก่อนนะคะว่าสามารถสลับข้างได้สำหรับพลังงานนะคะบทสรุปนะคะ มีเก้าคทานะ คุณทั้งคู่ยังมีกำแพงในใจใส่กันอยู่นะคะ อืม ยังมีทิฐิต่อกันน่ะนะคะ ยังไม่ได้ เอ่อ เปิดใจให้กันและกันนะคะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้แหละว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆอ่ะ ที่เคยเป็นประสบการณ์มาก่อนอ่ะนะคะ มันทำให้เรายังมีความวิตกกังวลนะคะ ที่มีต่อคนรักอยู่ เลยไม่ได้สามารถที่จะเปิดใจให้เขาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนกับบางคนอาจจะเรียกว่าเจ็บแล้วจำก็ได้นะคะ ต้องพยายามควบคุมนะคะ ไม่ให้มันมาบล็อกพลังงานบวกที่มันจะเกิดขึ้นในปัจจุบันหรือว่าอนาคตนะ ไพ่บทสรุปนะคะ มี Judgment กับหัวมีสองเหรียญแล้วก็มี The Sun ก็ยังดีนะคะที่มี The Sun ขึ้นมา บ่งบอกว่าในช่วงของปักหลังเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังตัดสินใจอะไรได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักนะคะ ยังมีความสับสนอยู่นะในส่วนของสองเหรียญเนี่ย แล้วก็ Judgment ที่กลับหัวก็คือสถานการณ์อาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะ เหตุการณ์อะไรต่างๆ อาจจะยังไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ แต่ในอนาคตนะคะ เอ่อ พลังงาน The Sun ก็คือพลังงานในแง่บวกนะ ความสดใสเนี่ยของชีวิตคู่เนี่ยมันจะกลับเข้ามาได้ ดังนั้นตอนนี้อยากให้ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ให้เวลากันและกัน รอคอยนะคะ พลังงานบวกที่จะเข้ามาดีกว่า ตอนนี้ต้องประคับประคองกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งด่วนสรุป หรือว่าตัดสินใจเลิกลาอะไรแบบนี้นะเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ดวงคนเรามีดีแล้วก็ไม่ดีสลับกันไปนะคะ ในช่วงที่ดวงไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เราก็ต้องมีความอดทนนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักรอคอยช่วงเวลาดีๆได้นะ ไพ่ Oracle นะคะ พลังงานบวกนะคะ มี soulmate นะ มี stay optimistic about your love life นะคะ แล้วก็มี getting to know each other คุณสองคนเนี่ยนะคะ ถ้าจะให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นได้เนี่ย ต้องมีการยอมรับในตัวตนของกันและกันนะคะ ในทุกๆด้านนะคะ ไพ่ใบนี้นะ ก็คือมันก็จะมีในแง่ที่เราชอบแล้วก็ไม่ชอบในตัวของคนรักของเรา ถ้าเราเปิดใจนะคะ แล้วก็ยอมรับเขาได้ในทุกๆด้านเนี่ย ความสัมพันธ์จะราบรื่น คุณสองคนมีพลังงาน soulmate ก็คือเนื้อคู่อยู่แล้วนะคะ ขอแค่มีการเปิดใจให้แก่กันและกันมากขึ้นเนี่ย ความสัมพันธ์ก็จะไปได้ข้างหน้านะคะ ด้วยดีแน่นอน Stay optimistic about your love life ในอนาคตข้างหน้ายังมีสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตรักของคุณอีกมากมายนะคะ รอรับได้เลยนะ อย่างที่บอกนะคะ ไพ่ Temperance ที่ขึ้นมาก็คือหมายถึงการปรับตัวนะ ก่อนจะปรับตัวก็คือต้องยอมรับในตัวกันและกันก่อนนะคะ แล้วก็ปรับตัวเข้าหากัน ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นได้นะคะ ไพ่คำแนะนำนะคะ อืม มีเรื่องต้องระวังก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ มาตรงนี้เลยนะคะ ใบตรงกลางเนี้ย improving health นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเครียด หรือว่าสุขภาพกายทั่วๆไป ดูแลตัวเองดีๆนะคะ อาหารการกิน การออกกำลังกาย แล้วก็การป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ โรคประจำตัวหรือว่าพวกโรคติดต่อก็ยังต้องระวังอยู่นะคะ ทั้งคุณแล้วก็คู่ของคุณนะ แล้วก็มีพลังงาน Ask for help from others นะคะถ้าอะไรที่มันหนักเกินไปนะคะ เป็นเรื่องของการงานก็ได้ หรือว่าเรื่องความสัมพันธ์อะไรที่ไม่สบายใจเนี่ย ปรึกษาคนรอบข้างนะคะ แบ่งเบาภาระตรงนี้ได้นะ เอ่อ เราไม่สบายใจเรื่องงานเนี่ย เราก็ปรึกษาเจ้านายลูกน้องนะคะ ให้เขามาแบ่งเบาภาระเรื่องงาน ถ้าเราไม่สบายใจเรื่องของคนรัก เราก็ปรึกษาคนที่เราไว้ใจนะคะ เผื่อจะได้รับคำแนะนำ หรือไม่ก็มาดูดวงแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะได้คำแนะนำไปนะ Reconsider นะคะ เดือนนี้นะคะ ปักหลังเนี่ยจะทำอะไรต้องรอบคอบ อย่าตัดสินใจเร่งด่วน อย่าใจร้อนนะคะ อย่างที่บอกไพ่ดาบไพ่คทาขึ้นกับหัวเนี่ย ความใจร้อนนะคะ การไม่ยั้งคิดเนี่ยจะสร้างปัญหาให้เราได้นะคะ เอาประมาณนี้นะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวมังกรแล้วก็ชาวสองนะคะ ทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้เมย์ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย อันเดอร์สกอร์ สโตน นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ